โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ผมอีกครั้งหน้า ByFlukeZo นะครับครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นในเกมของ PUBGMobile เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นแรงค์กันอีกเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยก่อนนะครับว่าจะเป็นไงตอนนี้เราก็แรงค์แพท3แล้วนะครับก็ ไปดูกันนะครับว่ามันจะบวกเท่าไหร่นะ ไปดูเลยคลิปว่าซีก็อาจจะลงแบบวันไหนก็ไม่รู้นะเพราะ มันเข้าเกมไม่ได้ไม่รู้มันเป็นโรคอะไร ของมันนะถ้ามันเข้าเกมได้เดี๋ยวผมจะอัดให้ดูนะครับก็รอกันแป๊บหนึ่งอยากเล่นก็อยากเล่นแหละแต่มันเข้าเกมไม่ได้ เลยต้องอัด PUBG มาให้ดู เพราะมันไม่มีเกมอะไรจะเล่นแล้วตอนนี้เอาแล้วทำไมทีมกูมี3คนฮัลโหลสวัสดีครับมีใครได้ยินเสียงผมไหมครับ โอ้ทุกคนไม่ได้ยินหรอ
สวัสดีครับสวัสดีคนไทยปะครับ
คนไทยครับผมคนไทยครับ พี่เบอร์หนึ่งได้ยินเสียงผมปะ
อะไรนะครับอะไรนะครับไม่ค่อยชัดเลยครับ
ได้ยินเสียงผมไหม
มันช็อตๆนะครับ
เอาจริงเหรอ
ใช่มันช็อตๆลองขยับไมค์หน่อยครับลองขยับ
โอ้โหผมขยับจนไม่รู้จะขยับไงแหละ
ไม่ลองกด ลองถอดนะครับ ถอดแล้วเสียบใหม่
<laughs>
บางทีมันสายมันนี่ไง
ผมเล่นในคอม
สายมัน ใช่ใช่ก็ถอดสายนี่ไงสายหูฟังอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวค่อยถอด โอ้เขาบอกไมค์กูช็อต แต่ในคลิปก็ไม่ค่อยช็อตนะครับเพราะผมใส่เอฟเฟกต์ <laughs> ใหม่ โอ้ยแหละ โอ้มีคนเลยอ่ะลงมาก็เจอคนเลยอ่ะ อะไรกันครับเนี่ย ไม่อยากเล่นน้อยค่อยนานนะเว้ย คนอย่าเพิ่งมา เอ้ยไหน ตาย อะไรใต้บ้านมีเหรอ ยิงตรงไหนโอ้ยแหลก ยิงตรงไหนวะอ๋อเห็นละ ดาว โคตรคม ดาว ทำไมคมจังวะ วันนี้โคตรขมขอบอกให้ เนี่ยให้แหละให้แหละ เอาเพื่อนเราน็อก พี่น้อง ดาว เพื่อน3ตัวแหละ มันอยู่ในบ้านนี้ มีในบ้านตัวหนึ่งพี่มันจะออกมาแหละมันอยู่ข้างกำแพง อุ๊ย มันนั่งเก็บของอยู่ตรงหน้าต่าง
สองหลังเลยสองหลังเลย
ตรงไหนมั่งอะ ไอ้หลังเหลืองตายแล้ว แม็กเขียวผมหมดแล้วน่ะผมมัวแต่เคาะตัวระยะไกลอยู่ บ้านฝั่งนี้มีคนป่ะพี่ตรงเนี้ย ผมจะไปหาเก็บแม็ก ฆ่าไป4มากูได้กระสุนเขียวแล้ว เจอกูแน่ เอา แตก โอ้ M4 ซะด้วย M4 ปืนโปรด5ตัวแล้ว ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อุ๊ยเพื่อนโดนยิง เพื่อนโดนยิงตรงไหนนะ เอ้า อะไรของกูเนี่ย อ๋อบ้านหลังนี้เห็นแล้ว ฟับ วางระเบิดไปแล้ว ตาม ไม่โดนใครเลยกู เอ้า โอ้โห แม่งฝั่งไหน ข้างหลัง โอ้ ตรงนั้นยิง โชคดีพี่ กูตายแล้ว โอ้ แล้วตรงนั้นแม่งยิง โอ้ เล่นน้อยคอยนาน เดี๋ยว เริ่มตามใหม่เลย เราออก <laughs> โอ้ ทำเกิน อุตส่าห์ฆ่าได้5ตัว เดี๋ยวเราไปเล่นกันอีกตาหนึ่ง ตานี้ขอที่1ละกัน ที่2ก็ยังดี ขอเล่นแบบดีๆ แบบลงไปเจอปืนแบบดีๆอ่ะ โอ้ คนลงอย่างเยอะอ่ะ เมืองเนี้ย หาปืนก่อน
เขามา
โอ้ย โอ้โห เสียงตีนเต็มเลย
ยิงกันแล้ว
มันวิ่งมาแล้ว ไปอยู่กับเพื่อนเดี๋ยว เพื่อนจะได้ชุบทัน เจ็บ โอ้แม่งไม่ตาย ตาย ดาวไม่ใช่ตาย โดนตรงไหนยิงวะเพื่อน อ๋อเห็นแล้วบนตึกบนตึก
อะไรวะคนบ้านทุกทีมีปืน ไม่มีปืนเลย
ระวัง โอ้ย แหลก ไข่เขาเฮลวะ
อืม
โอ้เห็นแล้ว หูเมืองนี้คนโคตรเยอะ ถือว่าเดือดมาก ดาว ดาวอีก เงียบเงียบ อะไร โอ้ถ้าเมื่อกี้ไม่ค้างมันตายแล้ว มันอ้อมมันแล้วน่ะ ดาว
ตายไปยังครับ
ยังครับมันชุบกันอยู่
ตรงไหนครับ
ข้างบนชั้นสอง
บ้านหลังเนี้ยครับ
ใช่บ้านตรงผมเนี่ย ดาว โอ้ไม่ดาว เกือบ เอาเพื่อน อะไรกันครับนี่ พี่มาชุบผมหน่อยดิ
อ่านเข้ามาได้ไหมครับ
โอ้มันซ้ำผมแหละไม่ได้ละ โอ้ มันเหลือตัวเดียวเองนะตัวนั้น สวย อู้ตอนนี้จะได้ที่หนึ่งไหม เราต้องรอดูกัน มาแล้ว บอท บอท วิ่งมาแล้วอีกตัวหนึ่ง อันนี้ไม่บอท อันนี้คน เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ อันนี้บอท เอ้ยดาวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง นู่นนู่น เหล็กตัวเดียวน่ะบนเขานั่นน่ะ ตาม สวย ที่หนึ่ง เย็ดเอาว่ะเฮ้ย คนเดียวก็ที่หนึ่งได้ โอ้โหบวกศูนย์ทำเกิน โอเคครับผมก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับใครที่ชอบคลิปผมนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับไปละไว้เจอกัน บายแม่งวันนี้ยิงโคตรคมเลยโอ้โหไม่รู้ไปคมมาจากไหนวันนี้ก็ไปแล้วไปเจอกัน